สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านวันนี้ ผมอยากจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความสุขความสุขที่แท้จริงที่หลายคนแสวงหา แต่ไม่ค่อยจะเจอ ท่านรู้ไหมครับว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่ายิ่งมีเงินมากยิ่งมีสิ่งของมาก แต่ดันไม่ค่อยมีความสุข หรือมีความสุขแป๊บเดียวแล้วก็หายไปแล้วก็ต้องไปหาสิ่งใหม่ๆมาทดแทน วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปค้นหาคำตอบผ่านหลักธรรมะของพระพุทธศาสนา ที่จะช่วยให้เราเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงนั้นมันอยู่ตรงไหน และเราจะหาได้อย่างไร ส่วนที่หนึ่งเข้าใจเรื่องทุกข์ก่อน เริ่มต้นที่เรื่องทุกข์กันก่อนนะครับ ฟังดูแปลกไหมที่เราจะพูดเรื่องความสุขแต่เริ่มจากทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าชีวิตนี้มีทุกข์ แต่ท่านไม่ได้บอกให้เราท้อแท้นะครับ ท่านบอกให้เราเข้าใจ ทุกข์มีแบบครับ แบบแรกคือทุกขทุกขตาทุกข์ที่เกิดจากความเจ็บป่วยความแก่ความตายนี่ เป็นเรื่องธรรมชาติทุกคนต้องเจอไม่มีใครหนีได้ เวลาเราป่วยเราก็เจ็บ เวลาเราแก่เราก็รู้สึกไม่สบายใจ เวลาคนที่เรารักตายเราก็เศร้านี่เป็นเรื่องปกติ แบบที่สองคือวิปริณามทุกขตานี่เป็นทุกข์ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลง ตัวอย่างง่ายๆนะครับ เราซื้อรถใหม่วันแรกๆ เรามีความสุขขับไปไหนก็ภูมิใจ แต่พอผ่านไปสักเดือนสองเดือนความรู้สึกนั้น ก็จางลงพอปีสองปีสามรถก็เก่าก็ต้องซ่อมเราก็เริ่มรำคาญ หรือเรื่องความสัมพันธ์ตอนแรกรักกันมากสวีทมาก แต่พอนานเข้าก็เริ่มมีปัญหาเริ่มทะเลาะกันเพราะทุกอย่างเปลี่ยนแปลง แบบที่สามคือสังขารทุกขตานี่เป็นทุกข์ที่ละเอียดที่สุด เป็นทุกข์ที่เกิดจากการที่ทุกสิ่งไม่เที่ยงต้องแปรปรวนอยู่เสมอ แม้แต่ความคิดของเราเองก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเมื่อกี้คิดอย่างนี้อีกสักครู่คิดอย่างโน้นไม่มีอะไรอยู่นิ่งเลย ถ้าเราเข้าใจเรื่องทุกข์แบบนี้เราก็จะไม่แปลกใจเวลาที่ชีวิตมีปัญหาเราจะไม่โทษใครโทษมันเราจะเห็นว่ามันเป็นธรรมชาติของชีวิต ส่วนที่ไตรลักษณ์ความจริงของชีวิต ต่อไปเรามาดูไตรลักษณ์กันครับนี่เป็นความจริง ประการที่ทุกสิ่งในโลกมี ข้อแรกอนิจจังความไม่เที่ยง ทุกสิ่งในโลกนี้ไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่ว่า จะเป็นร่างกายเราหน้าตาเราความคิดเราอารมณ์เราบ้านเรารถเราเงินเราทุกอย่างล้วนแล้วแต่เปลี่ยนแปลง เวลาเราเข้าใจเรื่องนี้ เราก็จะไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆ จนเกินไปเราจะรู้ว่าสิ่งดีๆมันก็ไม่อยู่ตลอดกาลสิ่งแย่ๆ ก็ไม่อยู่ตลอดไปเหมือนกัน มีคนถามผมว่า แล้วถ้าทุกอย่างไม่เที่ยงเราจะรักใครยังไงจะผูกพันกับใครยังไง ผมตอบว่าเราต้องรักแบบที่เข้าใจความไม่เที่ยงรัก แต่ไม่เอาเป็นเอาตายรัก แต่ยอมให้อีกฝ่ายเป็นตัวของเขาไม่บังคับไม่ควบคุม ข้อที่สองทุกขังความไม่สมหวัง เมื่อเราไปยึดติดกับสิ่งที่ไม่เที่ยงเราย่อมต้องผิดหวังทุกใจ เพราะสิ่งนั้นมันต้องเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว เหมือนคนที่ไปจับน้ำแข็งแล้ว อยากให้มันไม่ละลายมันเป็นไปไม่ได้น้ำแข็งมันต้องละลายการจับแน่นๆ จะทำให้เรารู้สึกเย็นจนเจ็บมือแต่น้ำแข็งก็ยังละลายอยู่ดี ข้อที่สามอนัตตาความไม่มีตัวตน นี่เป็นเรื่องที่เข้าใจยากแต่ผมจะอธิบายง่ายๆนะครับ เราคิดว่าเรามีตัวตนแท้ที่ไม่เปลี่ยนแปลงแต่จริงๆแล้วไม่มีสิ่งนั้น ตัวเราประกอบไปด้วยขันธ์สองคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งสองอย่างนี้เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ร่างกายเราเปลี่ยนแปลงทุกวันความรู้สึกเราเปลี่ยนแปลงทุกนาทีความคิดเราเปลี่ยนแปลงทุกวินาที ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้เราก็จะไม่ยึดติดกับตัวตน มากจนเกินไปเราจะไม่อวดดีไม่โกรธแค้นเมื่อมีคนมาดูถูกเราเพราะเรารู้ว่าตัวตนที่เขาดูถูกนั้นมันไม่มีตัวตนจริงๆส่วนที่หลักกรรมการกระทำและผล ต่อไปเรามาพูดเรื่องกรรมกันครับนี่ เป็นเรื่องสำคัญมากที่จะช่วยให้เราเข้าใจว่า เราจะสร้างความสุขให้ตัวเองได้อย่างไร หลักกรรมง่ายๆคือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแต่มันไม่ใช่เรื่องโชคชะตา หรือเรื่องที่มีใครมาตัดสินให้เรา มันเป็นกฎธรรมชาติเหมือนกับว่าเราโยนลูกบอลขึ้นไปบนฟ้ามันต้องตกลงมาเราจุดไฟมันต้องร้อนเราดื่มยาพิษเราต้องเป็นพิษการกระทำของเราแบ่งเป็นประเภทการกระทำทางกายเช่นการฆ่าการขโมยการประพฤติผิดการกระทำทางวาจาเช่นการพูดเท็จการพูดหยาบการพูดส่อเสียดการพูดเพ้อเจ้อการกระทำทางใจเช่นความโลภความโกรธความหลงแต่ละการกระทำจะมีผลตามมาไม่จำเป็นต้องเป็นในชาตินี้อาจเป็นในชาติหน้าหรือเป็นทันทีก็ได้ตัวอย่างง่ายๆนะครับเรามีใจโกรธโมโหตลอดเวลาผลของมันคือเราจะมีศัตรูมากคนไม่ชอบเราเราจะเครียดความดันโลหิตสูงเป็นโรคหัวใจหรือเรามีใจโลภอยากได้ของคนอื่นผลของมันคือเราจะไม่มีความสุข เพราะเราจะไม่มีวันพอใจในสิ่งที่เรามีเราจะอิจฉาเราจะเครียดตลอดเวลาแต่ถ้าเราทำความดีมีใจเมตตามีใจเอื้อเฟื้อผลของมันคือเราจะมีเพื่อนมากคนรักเราเราจะมีความสุขสุขภาพดีใจเย็นส่วนใหญ่แล้วผลกรรมจะเห็นได้ชัดในชีวิตนี้เลยไม่ต้องรอไปชาติหน้าคนที่มีนิสัยดีมีใจดีจะเห็นว่าชีวิตเขาราบรื่นมีความสุขแต่คนที่มีนิสัยไม่ดีมีใจร้ายชีวิตเขาจะมีปัญหาตลอดเวลา ส่วนที่การปฏิบัติธรรมในชีวิตจริงตอนนี้เราเข้าใจทฤษฎีแล้วมาดูกันว่า เราจะนำไปใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไร การรักษาศีลการรักษาศีลเป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิตศีลสอที่ทุกคนควรรักษาคือข้อหนึ่งเว้นจากการฆ่าสัตว์ไม่ฆ่าไม่ทำร้ายไม่เบียดเบียนสัตว์โลกแม้ แต่มดยุงก็ควรเว้นถ้าเป็นไปได้ บางคนถามว่าแล้วยุงกัดเราได้ไหม พอตอบว่าถ้าไปได้ให้ไล่ใช้ยาไล่ถ้าจำเป็นจริงๆต้องตบก็ให้มีจิตเมตตาไม่โกรธแค้นข้อเว้นจากการลักทรัพย์ไม่ขโมยไม่เอาของคนอื่นไม่โกงภาษีไม่โกงเงินไม่ทำงานโกงเวลาเรื่องเล็กๆเช่นเอาปากกาของบริษัทกลับบ้านเอากระดาษบริษัทไปใช้ที่บ้านใช้อินเทอร์เน็ต บริษัทเล่นเกมนี่ก็เป็นการลักทรัพย์นะครับข้อเว้นจากการประพฤติผิดในการไม่ไปเที่ยวเสเพลถ้าแต่งงานแล้วก็ซื่อสัตย์กับคู่ครองไม่มีกิ๊กไม่มีชู้ข้อเว้นจากการพูดเท็จไม่โกหกไม่พูดเกินจริงไม่นินทาไม่ส่อเสียดพูดให้เป็นประโยชน์เรื่องที่คนทำผิดบ่อยๆคือการนินทาการพูดให้ร้ายคนอื่นเรื่องนี้ทำแล้วจะมีผลกรรมตามมาแน่นอนข้อสอเว้นจากการดื่มน้ำเมา และของมึนเมาไม่ดื่มเหล้าไม่เสพยาไม่เล่นการพนัน ของมึนเมาทำให้เราขาดสติเมื่อขาดสติเราจะทำผิดศีลข้ออื่นๆตามมา การรักษาศีลจะทำให้ใจเราสบายไม่มีความผิดไม่กลัวใครทำให้เราหลับสนิทตื่นมาสดชื่น การเจริญสติ สติคือการรู้เท่าทันในปัจจุบันขณะไม่ติดอดีตไม่กังวลอนาคต เราฝึกสติได้หลายวิธี สติในการหายใจนี่เป็นวิธีพื้นฐานที่สุด นั่งสบายๆหลับตาสังเกตลมหายใจเข้า ออกไม่ต้องควบคุมลมหายใจปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติแค่สังเกตดู ถ้าใจไปคิดเรื่องอื่นค่อยๆพามันกลับมาที่ลมหายใจไม่ต้องโกรธตัวเองที่ใจไปคิดเรื่องอื่นเพราะนี่เป็นเรื่องธรรมชาติ สติในการเดินเดินช้าๆรู้สึกตัวในทุกย่างก้าวรู้สึกเวลาเท้าซ้ายก้าวออกเท้าขวาก้าวออกเท้าซ้ายแตะพื้นเท้าขวาแตะพื้น สติในการกินกินอาหารช้าๆสังเกตรสสีกลิ่นความรู้สึกในปากความรู้สึกเวลาเคี้ยวเวลาขืนเพลิดเพลินกับอาหาร สติในการทำงานตั้งใจทำงานที่หน้าที่อย่างเต็มที่ไม่คิดเรื่องอื่นขณะทำงานถ้าใจไปคิดเรื่องอื่นค่อยๆนำกลับมาที่งาน การมีสติจะทำให้เราทำอะไรได้ดีมีประสิทธิภาพลดความผิดพลาด และที่สำคัญจะทำให้เรามีความสุขในปัจจุบันขณะไม่ต้องรอหาความสุขจากที่อื่น การเจริญเมตตา เมตตาคือความรักความปรารถนาดีต่อทุกสิ่งทุกชีวิตนี่เป็นยาวิเศษ ที่จะช่วยรักษาจิตใจเราให้หายจากความโกรธความอิจฉาความเกลียดชัง การฝึกเมตตาทำได้ง่ายๆนั่งสบายๆหลับตาแล้วส่งความรักไปให้ตัวเองพูดในใจว่า ขอให้ฉันมีความสุขขอให้ฉันไม่ทุกข์ขอให้ฉันไม่มีโรคภัยขอให้ฉันดำเนินชีวิตด้วยความสบายกายสบายใจแล้วส่งเมตตาให้คนที่เรารักพ่อแม่ลูกเมียผัวเพื่อน ขอให้เขามีความสุขขอให้เขาไม่ทุกข์ขอให้เขาไม่มีโรคภัยขอให้เขาดำเนินชีวิตด้วยความสบายกายสบายใจแล้วส่งเมตตาให้คนที่เป็นกลางคนที่เราไม่รักไม่เกลียดเช่นเพื่อนร่วมงานเจ้าของร้านคนที่เราเห็นเป็นประจำแล้วส่งเมตตาให้คนที่เราไม่ชอบคนที่เราโกรธขั้นตอนนี้ยากหน่อย แต่ถ้าทำได้จะเป็นประโยชน์มากที่สุดสุดท้ายส่งเมตตาให้สรรพสัตว์ทั่วไป ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายมีความสุขไม่ทุกข์ไม่มีโรคภัยอยู่เย็นเป็นสุขการฝึกเมตตาสม่ำเสมอ จะทำให้จิตใจเราอบอุ่นมีความสุขคนอื่น จะรู้สึกสบายใจเวลาอยู่กับเราเราจะมีเพื่อนมากคนรักเราการฝึกใจให้ปล่อยวางการปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราไม่สนใจอะไรเลยหรือทำอะไรแบบขี้เกียจการปล่อยวางหมายถึงการไม่ยึดติดจนเกินไปทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแต่ไม่ผูกติดกับผล เหมือนคนที่ไปสอบเราต้องเตรียมตัวให้ดีอ่านหนังสือให้เต็มที่ถึงวันสอบก็ทำข้อสอบให้ดีที่สุดแต่หลังจากนั้นเราปล่อยวางผลการสอบไม่กังวลไม่คิดมากเพราะเราทำดีที่สุดแล้วการปล่อยวางจะทำให้เราไม่เครียดไม่กังวลทำให้เราทำอะไรได้ดีขึ้น เพราะไม่มีความกดดันจากผลลัพธ์การปล่อยวางความโกรธเวลาโกรธให้หยุดสักครู่หายใจลึกๆถามตัวเองว่าการโกรธนี้จะช่วยแก้ปัญหาได้ไหมหรือจะทำให้ปัญหาแย่ลงส่วนใหญ่แล้วความโกรธไม่ช่วยแก้ปัญหา แต่ทำให้ปัญหาแย่ลงทำให้เราตัดสินใจผิดพูดจาเสียหายทำลายความสัมพันธ์แทนที่จะโกรธให้เราส่งเมตตาให้คนที่ทำให้เราโกรธคิดว่า เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ หรือเขาอาจจะมีปัญหามีความทุกข์ถึงได้ทำแบบนั้น การปล่อยวางความกังวลความกังวลส่วนใหญ่ เกิดจากการคิดถึงอนาคตคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่จริงๆแล้วอนาคตยังไม่มาสิ่งที่เรากังวลอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ หรือถ้าเกิดขึ้นเราก็จะจัดการได้ สิ่งที่เราทำได้คือทำดีในปัจจุบันทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วปล่อยให้อนาคตเป็นไปตามเหตุปัจจัย การปล่อยวางความเศร้าโศกความเศร้าส่วนใหญ่ เกิดจากการติดอดีตคิดถึงสิ่งที่หายไปคิดถึงคนที่ตาย เราต้องเข้าใจว่าอดีตผ่านไปแล้วสิ่งที่หายไปก็กลับมาไม่ได้การเศร้าโศก จะไม่ช่วยอะไรนอกจากทำลายปัจจุบันของเรา ถ้าคิดถึงคนที่ตายให้เราส่งเมตตาให้เขาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาสิ่งนี้ จะเป็นประโยชน์กับเขามากกว่าการเศร้าโศก ส่วนที่สองการใช้หลักธรรมะแก้ปัญหา ตอนนี้เรามาดูกันว่าเราจะใช้หลักธรรมะที่เรียนรู้มาแก้ปัญหาจริงๆในชีวิตได้อย่างไร เมื่อมีคนทำให้เราโกรธ สถานการณ์ เพื่อนร่วมงานพูดไม่ดีเรื่องเราใส่ความเราต่อหน้าหัวหน้า ปฏิกิริยาธรรมดา เราจะโกรธมากอยากจะต่อว่าเขาอยากจะแก้แค้นอยากจะใส่ความเขาบ้าง แต่ถ้าเราใช้หลักธรรมะ ขั้นที่หนึ่ง หยุดและสังเกตรู้ตัวว่าเราโกรธอย่าพูดอย่าทำอะไรทันที ขั้นที่หายใจลึกๆหายใจเข้าลึกๆนับหนึ่งหายใจออกช้าๆนับทำแบบนี้หนึ่งครั้งจะช่วยให้จิตใจสงบลง ขั้นที่คิดถึงผลที่จะตามมาถ้าเราโกรธถ้าเราแก้แค้นจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะโกรธเราตอบจะกลายเป็นเรื่องใหญ่บรรยากาศในที่ทำงานจะแย่หัวหน้าจะรำคาญเรา ขั้นที่ส่งเมตตาส่งเมตตาให้เพื่อนร่วมงานคนนั้นคิดว่า เขาอาจจะมีปัญหามีความทุกข์ถึงได้ทำแบบนั้น หรือเขาอาจจะเข้าใจผิด ขั้นที่สองแก้ปัญหาด้วยสติปัญญาหาโอกาสคุยกับเขาตัวต่อตัวด้วยใจเย็นอธิบายความจริงให้เขาเข้าใจถ้าเขายังไม่เข้าใจก็ให้เวลาไม่บังคับ ผลลัพธ์ เราไม่ได้สูญเสียอะไรไม่ได้ทำลายความสัมพันธ์ใจเราสงบไม่เครียด และอาจจะได้เพื่อนดีๆเพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่ง เมื่อเผชิญกับความล้มเหลว สถานการณ์ เราเตรียมงานโปรเจกต์มา เดือนแต่หัวหน้าไม่อนุมัติบอกว่าไม่ตรงความต้องการต้องทำใหม่หมด ปฏิกิริยาธรรมดา เราจะท้อแท้เสียใจโกรธหัวหน้าโทษว่าเขาไม่ชี้แจงให้ชัดอยากจะลาออก แต่ถ้าเราใช้หลักธรรมะ ขั้นที่หนึ่ง ยอมรับความจริงเข้าใจว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทุกคนต้องเจอแม้แต่คนเก่งที่สุดในโลกก็เคยล้มเหลว ขั้นที่ มองผลดีถ้างานเราไม่ผ่านแสดงว่า เรายังมีจุดที่ต้องปรับปรุงนี่เป็นโอกาสให้เราเรียนรู้พัฒนาตัวเอง ขั้นที่หาสาเหตุและวิธีแก้ไขคุยกับหัวหน้าให้เข้าใจว่าจุดไหนที่ไม่โอเคจุดไหนที่ต้องปรับแล้วปรับปรุงงานให้ดีขึ้น ขั้นที่ทำใหม่ด้วยใจสงบเริ่มทำงานใหม่ด้วยใจที่ไม่โกรธไม่ท้อ แต่มีประสบการณ์เพิ่มขึ้นมีความรู้เพิ่มขึ้น ขั้นที่สองปล่อยวางผลลัพธ์ทำงานให้ดีที่สุดตามความสามารถแต่ไม่ผูกติดกับว่างานจะผ่านหรือไม่เพราะบางทีอาจจะมีปัจจัยอื่นๆที่เราควบคุมไม่ได้ ผลลัพธ์ เราไม่เสียขวัญได้ประสบการณ์และความรู้เพิ่มขึ้นความสัมพันธ์กับหัวหน้าไม่เสียหาย และมักจะได้งานที่ดีกว่าเดิมเมื่อมีปัญหาเรื่องเงิน สถานการณ์ มีหนี้เยอะเงินเดือนไม่พอใช้ต้องกู้เพิ่มความเครียดมากหลับไม่หลับปฏิกิริยาธรรมดา เราจะกังวลมากคิดมากนอนไม่หลับอารมณ์เสียทะเลาะกับครอบครัวแต่ถ้าเราใช้หลักธรรมะขั้นที่หนึ่ง ยอมรับสถานการณ์เข้าใจว่าปัญหาเงินเป็นเรื่องปกติที่หลายคนเจอการปฏิเสธ หรือนี้ความจริงจะไม่ช่วยแก้ปัญหาขั้นที่แยกแยะสิ่งที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้เราควบคุมรายรับรายจ่ายของเราได้แต่เราควบคุมเศรษฐกิจการเมืองไม่ได้ขั้นที่ทำในสิ่งที่ควบคุมได้ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นหารายได้เพิ่มวางแผนการใช้เงินจัดลำดับความสำคัญของหนี้ขั้นที่ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ไม่กังวลเรื่องเศรษฐกิจโลกการเมือง หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตขั้นที่สอง มีสติในปัจจุบันทำงานที่หน้าที่ให้ดีที่สุดไม่คิดมากเรื่องอนาคตมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตผลลัพธ์ เราไม่เครียดใจสงบทำงานได้ดีมีสมาธิในการแก้ปัญหา และมักจะหาทางออกได้เร็วกว่าเมื่อเจ็บป่วยสถานการณ์ เราป่วยเป็นโรคร้ายแรงหมอบอกว่า อาจจะรักษาไม่หายหรือต้องรักษานานปฏิกิริยาธรรมดา เราจะตกใจกลัวเสียใจโทษโชคชะตาโทษตัวเองโกรธแค้นโลกแต่ถ้าเราใช้หลักธรรมะขั้นที่หนึ่ง ยอมรับความจริงเข้าใจว่าการเจ็บป่วยเป็นธรรมชาติของชีวิตทุกคนจะต้องเจ็บต้องแก่ต้องตายขั้นที่เห็นโอกาสในวิกฤตโรคร้ายเป็นโอกาสให้เราได้ทบทวนชีวิตได้ใช้เวลาที่เหลืออย่างมีค่าได้ปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังขั้นที่ทำในสิ่งที่ทำได้รักษาตัวตามคำแนะนำของหมอเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่ดีกินอยู่ใช้ให้ถูกต้องขั้นที่ปฏิบัติทำให้มากเจริญสติเจริญเมตตาทำบุญให้ทานรักษาศีลให้มากกว่าเดิมขั้นที่สองปล่อยวางความกลัวไม่กลัวตายเข้าใจว่าตายเป็นเรื่องธรรมชาติถ้าเรามีบุญมีกุศลเราจะไปในที่ดีผลลัพธ์ เราไม่หวาดกลัวใจสงบสามารถต่อสู้กับโรคได้ดีและถึงแม้จะต้องตายก็จะตายอย่างสงบไม่มีความเกลียดแค้น ส่วนที่หกประโยชน์ของการปฏิบัติธรรมหลังจากที่เราได้เรียนรู้หลักธรรมะ และวิธีนำไปใช้แล้วตอนนี้เรามาดูกันว่าการปฏิบัติธรรมจะให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้างประโยชน์ต่อจิตใจความสงบและเย็นใจเมื่อเรามีสติเราจะไม่หลงไปกับอารมณ์ต่างๆไม่โกรธง่ายไม่เศร้าง่ายไม่กลัวง่ายจิตใจเราจะเย็นสงบความสุขที่มาจากภายในเราไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกให้ความสุขเราสามารถสร้างความสุขได้เองด้วยการมีสติมีเมตตาความอดทนและความเข้าใจเราจะอดทนต่อปัญหาได้มากขึ้นเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้นไม่ตัดสินคนอื่นง่ายการลดลงของความเครียดเมื่อเราปล่อยวางเราจะไม่เครียดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้จะมีเฉพาะความพยายามที่สร้างสรรค์ประโยชน์ต่อร่างกาย สุขภาพที่ดีขึ้นเมื่อจิตใจสงบร่างกายจะแข็งแรงขึ้นระบบภูมิคุ้มกันจะดีขึ้นไม่ค่อยป่วย การนอนหลับที่มีคุณภาพเมื่อใจไม่กังวลเราจะหลับสนิทหลับลึกตื่นมาสดชื่น ระบบประสาทที่แข็งแรงการเจริญสติ จะช่วยให้ระบบประสาทสงบไม่ตึงเครียด ความสมดุลของฮอร์โมน เมื่อเราไม่เครียดฮอร์โมนต่างๆจะหลั่งสมดุลทำให้สุขภาพดี ประโยชน์ต่อสังคม ความสัมพันธ์ที่ดีเมื่อเรามีเมตตามีใจเอื้อเฟื้อคนอื่น จะรู้สึกสบายใจเวลาอยู่กับเราเราจะมีเพื่อนมาก การเป็นแบบอย่างที่ดีเมื่อเราปฏิบัติทำพฤติกรรมของเราจะเปลี่ยนไปคนอื่นจะเห็นและอาจจะเลียนแบบเรา การสร้างสันติสุขในบ้านในที่ทำงานในสังคม เมื่อเรามีสติมีเมตตาบรรยากาศรอบๆเราจะดีขึ้น การช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อเรามีความสุขเราจะมีกำลังใจช่วยเหลือคนอื่นไม่เห็นแก่ตัว ส่วนที่การเริ่มต้นปฏิบัติธรรม ตอนนี้หลายคนคงคิดว่าหลักธรรมะดีจังแต่จะเริ่มต้นยังไงดีให้ผมแนะนำขั้นตอนง่ายๆ สัปดาห์แรก เริ่มจากการรักษาศีล ในสัปดาห์แรกให้เราเริ่มจากการรักษาศีลสอให้ได้ก่อน ทุกเช้าตื่นมาให้นั่งครู่หนึ่งแล้วกำหนดใจว่า วันนี้ฉันจะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ขโมยไม่ประพฤติผิดไม่พูดเท็จไม่ดื่มเหล้า ก่อนนอนให้ทบทวนว่าวันนี้เราทำตามศีลได้ไหมถ้าทำผิดให้สำนึกผิดกำหนดใจว่าพรุ่งนี้จะไม่ทำผิดอีก สัปดาห์ที่สองเพิ่มการเจริญสติ เมื่อเรารักษาศีลได้แล้วให้เพิ่มการเจริญสติ ทุกเช้าหลังจากตื่นมาให้นั่งเจริญสติหนึ่งศูนย์นาทีสังเกตลมหายใจเข้าออก ตลอดวันให้พยายามมีสติในสิ่งที่เราทำเวลาเดินให้รู้ว่า เราเดินเวลากินให้รู้ว่าเรากินเวลาทำงานให้ตั้งใจทำงาน สัปดาห์ที่สามเพิ่มการเจริญเมตตา เมื่อเราเจริญสติได้แล้วให้เพิ่มการเจริญเมตตา ทุกเย็นก่อนนอนให้นั่งส่งเมตตาหนึ่งศูนย์นาทีเริ่มจากตัวเองแล้วขยายไปสู่คนที่เรารักคนที่เป็นกลางคนที่เราไม่ชอบและสรรพสัตว์ทั่วไป เวลาเจอคนที่เราไม่ชอบให้พยายามส่งเมตตาให้เขาแม้จะยากแต่ให้พยายาม สัปดาห์ที่สี่เพิ่มการปล่อยวาง เมื่อเราทำทั้งอย่างได้แล้วให้ฝึกการปล่อยวาง เวลามีปัญหาให้หยุดสักครู่หายใจลึกๆแล้วถามตัวเองว่า เรื่องนี้เราควบคุมได้ไหม ถ้าควบคุมได้เราจะทำอะไร ถ้าควบคุมไม่ได้เราจะปล่อยวาง สิ่งที่ควบคุมได้ให้ทำอย่างเต็มที่สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ให้ปล่อยวางไม่คิดมาก หลังจากเดือนแรกทำต่อเนื่องและเพิ่มเติม เมื่อเราทำได้เป็นประจำแล้วให้เพิ่มเวลาในการปฏิบัติ เจริญสติจากหนึ่งศูนย์นาทีเป็นนาทีนาที เจริญเมตตาจากหนึ่งศูนย์นาทีเป็นหนึ่งสองนาทีนาที ทำบุญให้ทานอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง อ่านหนังสือธรรมะฟังเทศน์ไปวัดเพื่อเพิ่มความรู้ สิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอทำน้อย แต่สม่ำเสมอดีกว่าทำมากแต่ไม่ต่อเนื่อง เคล็ดลับสำหรับการเริ่มต้น อย่าเร่งรีบการปฏิบัติทำไม่ใช่การแข่งขันไม่ต้องเร่งให้เห็นผลเร็วให้ทำอย่างสบายใจ อย่าหวังผลมากถ้าเราหวังผลมากแล้ว ไม่ได้ตามที่หวังเราจะท้อให้ทำเพื่อการทำไม่ต้องหวังผล หาเพื่อนร่วมทางถ้าเป็นไปได้ให้หาเพื่อนที่ปฏิบัติทำด้วยกันจะช่วยให้เรามีกำลังใจ ไม่ต้อง perfect เวลาเราทำผิดศีล หรือขาดสติไม่ต้องโทษตัวเองมากแค่รู้ตัวแล้วปรับปรุง เริ่มจากสิ่งเล็กๆถ้าเจริญสติหนึ่งศูนย์นาทียากให้เริ่มจากสองนาที นาทีหรือแม้แต่หนึ่งนาทีให้ความสำคัญกับประสบการณ์มากกว่าความรู้การปฏิบัติจึงสำคัญกว่าการรู้มาก บทสรุปท่านผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้ เราได้เรียนรู้เรื่องหลักธรรมะมามากตั้งแต่เรื่องทุกไตรลักษณ์หลักกรรมวิธีปฏิบัติการแก้ปัญหาประโยชน์ต่างๆและการเริ่มต้นผมอยากจะเน้นย้ำอีกครั้งว่าหลักธรรมะไม่ใช่เพียงแค่ทฤษฎี หรือปรัชญาที่เราเอามาคิด แต่เป็นแนวทางปฏิบัติจริงที่จะช่วยให้เรามีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการมีเงินมากมีของมากมีชื่อเสียง หรือมีอำนาจสิ่งเหล่านี้ให้ความสุขได้แต่ไม่นานและมาพร้อมกับความกังวลความกลัวความสุขที่แท้จริงมาจากการมีจิตใจที่สงบสะอาดเบิกบานมีเมตตามีปัญญานี่คือสิ่งที่หลักธรรมะจะให้กับเราการปฏิบัติธรรมไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปบวช หรือต้องหนีโลกเราสามารถปฏิบัติธรรมได้ในชีวิตปกติมีครอบครัวมีงานทำมีชีวิตสังคมสิ่งที่เราต้องทำคือเปลี่ยนใจเราเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีมองโลกจากการเห็นแก่ตัว เป็นการเห็นแก่ส่วนรวมจากการยึดติดเป็นการปล่อยวางจากการไม่มีสติเป็นการมีสติเมื่อเราเปลี่ยนใจเราโลกของเราก็จะเปลี่ยนคนรอบตัวจะเปลี่ยนสถานการณ์จะเปลี่ยนทุกอย่างจะดีขึ้นผมขอเชิญชวนทุกท่านให้ลองปฏิบัติตามสิ่งที่เราได้เรียนรู้วันนี้ เริ่มจากเรื่องง่ายๆก่อนไม่ต้องเร่งรีบทำอย่างสม่ำเสมอผมเชื่อว่าถ้าทุกท่านทำตามในไม่ช้าท่านจะพบว่าชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นท่านจะมีความสุขมีความสงบใจมีเพื่อนมากขึ้นคนรักมากขึ้นปัญหาต่างๆจะลดลง และที่สำคัญท่านจะรู้สึกว่าชีวิตมีความหมายมีคุณค่านี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าต้องการให้เราได้รับความสุขความสงบความหลุดพ้นจากทุกความรู้แจ้งในสัจธรรมขอให้ทุกท่านได้นำหลักธรรมะไปปฏิบัติเพื่อความสุขของตัวท่านเองของครอบครัวและของสังคมขอให้ท่านทุกคนมีความสุขไม่มีทุกข์ไม่มีโรคภัยมีชีวิตที่เบิกบานสดใสเต็มไปด้วยเมตตาและปัญญาขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจครับ